วันนี้ไม่ทราบมันเมื่อยแบบไหน เพลียผิดปกติมากอยู่ บิณฑบาตได้40 บาท มันเพลียแบบ อะไรพูดไม่ถูกนะ คนกวนเอาแล้วเกิน นี่ขึ้นจะขึ้นมานี่ก็วิ่งมาขอกราบยี่ตีนนั่น แล้วก็เราเดินผ่านนี้มาเลยแล้วรำคาญขนาดนั้นเลย เดี๋ยวนี้รำคาญคนมากจริงๆนะไม่เหมือนแต่ก่อนนะ มอง เห็นคนนี้ไม่อยากถามไม่อยากมองเลยนะ มันออกละอาขนาดนั้นนะมันเป็นของมันเองนะ มันปล่อยมันวางไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่อยาก เอาเรื่องเอาราวอะไร มันปล่อยให้จริงๆนะ ปล่อยเรื่อง กิเลสตัณหา แล้วมันก็มาปล่อยเรื่อง โลกเรื่องสงสารเกี่ยวกับประชาชนผู้คนญาติโยม ทั้งที่มีเมตตาอยู่ มันก็หมดกำลังของมัน ที่จะ นำขันนี้ไปใช้ต่อประชาชน มันหมด เราชวนเขามาเท่าไรยิ่งเป็นห่วงเป็นใยหมู่เพื่อนมากนะ หมู่เพื่อนมาอยู่นี่ก็ไม่ทราบว่าอยู่แบบไหน ผมทนแสนทนนะทนหมู่ทนเพื่อน ทนมาก ดูแล้วมันไม่น่าดู และยิ่งจะกุดจะด้วนเข้ามาเข้าไปทุกวันทุกวันไม่ว่าสำนักไหนสำนักไหน กิเลสจะกลืนเอาไปกินหมดนะจะไม่มีเหลือนะนี่แหละที่วิตกวิจารมาก เพราะกิเลสนี่มันรวดเร็วมากนะ มองดูคนมันเห็นแต่เรื่องของกิเลสทั้งนั้นแสดงอยู่เต็มตัวเต็มตัว มองดูพระดูเณรเห็นแต่เรื่องกิเลสเต็มเนื้อเต็มตัว กิริยาของธรรมที่จะแสดงมายิบยับยับเป็นท่าต่อสู้ท่า ตั้งท่าตั้งทางไม่ค่อยมี มันละเอียดขนาดนั้นแหละกิเลส แต่ก่อนมันก็ไม่รู้ ไม่เห็นเป็นกิเลสเต็มตัวมาอย่างเดียวกับหมู่กับเพื่อนกับโลกทั้งหลายนั่น มันไม่รู้นะ คือมันหมดทั้งตัวเรานี่มันเป็นกิเลสทั้งหมดเลย มันไม่มีธรรมแค่เลยทั้งที่เรามาปฏิบัติธรรมอยู่แต่ก็แบกกิเลสอยู่ตลอดเวลา มันไม่รู้นี่จะทำไงจะตำหนิใครก็ตำหนิไม่ได้นะ ท่านเหมือนเราเราเหมือนท่านเขาเหมือนเราเราเหมือนเขา เวลามันเปิดออกที่ เนี่ยมันได้เห็นกันชัดเจนตอนที่มันเปิดออก มันเปิดออกหมดซะจริงๆไม่มีอะไรเหลือแล้วมันเห็นหมดนี่จะว่าไง นอกจากไม่พูดอะไรมันไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ทราบจะพูดไปหาอะไร นำมาพูดเฉพาะสิ่งที่พอเกิดประโยชน์ บ้างเท่านั้นนะ อันสิ่งไม่เกิดประโยชน์มันเหลือหูเหลือตาเหลือใจที่จะรู้จะเห็นจะ สัมผัสสัมพันธ์กับมัน มันขนาดนั้นนะจะให้ว่าไง ผมก็เปิดอกให้หมู่เพื่อนได้ฟัง นี่เราฟังเราพูดอย่างนี้กิเลสมันฟังของมันอยู่นะ มันเลวที่สุดอย่างนี้เราไม่ทันนะ พูดอย่างนี้ก็เป็นลักษณะโอ้อวดหรือหาเรื่องว่าโอ้อวดความรู้วิชา โอ้อวด อัดอวดธรรมไปเป็นคล้ายกับเป็นอุตริไปอันหนึ่งที่หาเรื่องมาพูด อย่างนี้แหละหูกิเลสมันเป็นอย่างนั้นนะ ให้มีแต่กิเลสปลอมเต็มเนื้อเต็มตัวเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกเต็มสงสารนั้นไม่กระดิกพลิกแพลงในหัวใจสักนิดหนึ่งเลยไม่สะดุด ไม่รู้ แต่พอทำของจริงออกนิดหนึ่งเท่านั้นกิเลสจะรุมเลยนะ อย่างที่พูดตะกี้นี่นี่เรียกว่าทำของจริง นำออกมาพูดอย่างนี้เรียกว่าทำของจริงกิเลสไม่อยากฟัง มันหาว่าโอ้ว่าอวดไปทันทีนั่นแหละเรื่องของกิเลสฟังให้ดีนะจำให้ดีเสีย ถ้าใครไม่รู้กลมายาของกิเลสความแหลมคมของกิเลสมันออกมาอย่างนั้นนะ ของจริงมีอยู่ทำไมจะพูดไม่ได้ทำไมจะรู้ไม่ได้เห็นไม่ได้พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นนำมาประกาศธรรมสอนโลกอยู่เป็นยังไงดูสิ เหตุใดจะมีแต่กิเลสทำหน้าที่ปิดหูปิดตาทำซะอย่างเดียวไม่ให้พูดได้หรือ นี่ที่มันสลดสังเวชนะไม่ ความทุกข์ความทรมานของสัตว์โลกไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยจะทำยังไง พวกเรามันเหมือนเต่า ง่วงง่ามท่วมเตี้ยมง่วงง่ามท่วมเตี้ยม นู่นมีให้มีเครื่องมือดูมันเรื่องของกิเลสมันบีบมันบังคับสัตว์นี่ โอ้ไม่มีช่องว่างนะ มีแต่เรื่องของกิเลสทั้งมวลทั้งมวลเลยเวลามันหนามันหนาขนาดนั้นนะหมดตัวของเรานี่มีแต่กิเลสทั้งหมดเลย เวลามัน กระจ่างออกไปจนฟาดไม่หมดไม่มีอะไรเหลือในใจแล้วมันถึงเปิดโล่ง มันถึงสนุกดูกิเลสว่างั้นเราพูดยังไงเครียดแค้นในกิเลสเนี่ยผมพูดจริงๆนะ ผมเครียดแค้นแทนโลกนี่สุดหัวใจเลยจ้ะนะเพราะเคยฟาดกันมาพอแรงแล้ว เวลาได้เห็นโทษของกิเลสนี่มันเห็นจริงๆนะเห็นจนกระทั่งถึงว่าไม่มีเวลาหลับเวลานอน จะเป็นจะตายก็ไม่ได้สนใจ เพราะความเพียรมันฟาดกัน นั่นแหละตอนมันเห็นโทษกิเลสมันเห็นขนาดนั้น เห็นคุณของค่าของธรรมนี่ก็มันก็เห็นถึงใจแบบเดียวกันน้ำหนักเหมือนกันแล้วมันก็ดันกันเลย มันถอยไม่ได้แล้ว เรื่องให้ถอยถอยไม่ได้นอกจากคอขาดเท่านั้นคอขาดกับกิเลสนี่เลย ให้ถอยกิเลสนี่ถอยไม่ได้แล้วนั่นเพราะความเห็นโทษถึงใจ นี่เวลาเรื่องมันผ่านไปแล้ว มามองดูโลกมันเป็นอย่างนั้นจะทำไงต้องเครียดแค้นแทน ความเซ่อเซ่อซ่าซ่าของพวกเราของโลกนี่ มีแต่เรื่องของกิเลสทั้งหมดนะมันหมดเนื้อหมดตัวเลยพูดแล้วผมสลดสังเวชจริงๆนะ มันไม่มีใครเห็นด้วยนี่ว่า มาเห็นคนเดียวแล้วมาพูดคนเดียวมันก็เหมือนบ้าอีกเหมือนกันนะ มีแต่อัศจรรย์พระพุทธเจ้าพระสาวกท่านเท่านั้น อัศจรรย์จริงๆพระพุทธเจ้าว่าท่านรู้ได้ยังไงไม่มีใครแนะใครบอกเลยเปิด โผล่ขึ้นมาได้ยังไงนี่ มันหนามันแน่นขนาดนั้นนะขนาดที่ว่าสุดวิสัยของโลก ที่จะเปิดออกมาได้ว่างั้นเถอะ โลกไม่สนใจมันกรอบอีกขั้นหนึ่ง ไม่ให้โลกสนใจกับเรื่องของมันเลยเรื่องของมันจะแสดงออกแบบไหนก็ตามถ้าเป็นเรื่องของกิเลสแล้วโลก จะไม่ทำให้ โลกนี้รู้มันได้เลยนะ ไม่ให้ทราบได้เลยมันขนาดนั้นนะ มันแหลมมันคมมันละเอียดละออทุกแง่ทุกมุมมีแต่เรื่องของกิเลสแสดงตัวหมดเลย หมดหัวใจของเรากัดซ่านออกมาทั้งส่วนร่างกายนี่ก็เป็นตัวของกิเลสอยู่ทั้งหมด นี่เวลาชำระเข้าไปชำระเข้าไปเห็นโทษของมันเข้าไปเรื่อยเพราะเห็น ธรรมมีเนี่ยมันก็เริ่มเห็นเรื่องโทษของกิเลสที่เมื่อมีธรรมก็มีกล้องว่าพูดว่าเหมือนมีกล้อง ค่อยเปิดออกเปิดออกเปิดออกตรงไหนมีแต่พวกจงอางพวกงูเห่านู่นน่ะ โอ้สามเหลี่ยมเลย กองเพลินเทินทึกมีแต่อันเดียวมีแต่อันเดียวโถ พวกประเภทเสือโคร่งเสือดาวพวกยักษ์พวกผี แต่หัวใจไม่มีอะไรกระดิกออกไปพับนี้อันนี้ออกแล้วอันนี้ออกแล้ว นี่เวลามันเปิดเรื่อยๆมันได้เห็นชัดเจนแล้วมันถึงเครียดถึงแค้น เครียดแค้นถึงขนาดที่ว่าฉันจะหันอยู่กองทัพกิเลสมาแล้วไหนเท่านั้นเอง ผึงเลยก็ รอไม่ได้ว่าไง มันเครียดแค้นนี่หมู่เพื่อนยังนอน ใจกันอยู่อย่างนี้ผมนี่ที่ผมเป็นห่วงมากนะคือไม่เห็นโทษของมันเลยนี่ ประกาศกลางวันมาได้ 2,500 ปีนี้แล้วทำพระพุทธเจ้า มันก็ยัง เหมือนกับว่าห่างกันห่างกันแล้วครูบาอาจารย์นำมาประกาศสดๆร้อนๆอยู่ต่อหน้าต่อตานี่มันไม่ตื่นตัวบ้างเหรือเหมือนนั่นที่มันน่ากินนะ มันไม่สะดุดใจบ้างเหรือมันเป็นยังไง มันถึงได้นอนใจนั่งหนา นอนใจกับกิเลสนี่นอนมาสักเท่าไหร่ทุกมาสักเท่าไหร่เพราะกิเลสนี้ มันไม่รู้เนื้อรู้ตัวบ้างเหรือ นี่สิ โอ้ละเอียดสุดๆสามแดนโลกธาตุนี่มันครอบหมดเลยนะ ไม่มีจิตวิญญาณดวงใดที่มันครอบไม่ได้ เว้นจิต ของพระอรหันต์ท่านผู้บริสุทธิ์พุทโธแล้วเท่านั้น นั่นแหละท่านผู้เลิศนั่นเลิศจริงๆ พวกเรานี่เลวจริงๆพระพุทธเจ้าเลิศจริงๆมันต่างกันอย่างนั้น นี่มันแทนที่มันจะมาเป็นห่วงตัวเอง มันกลับมันไม่มีนี่นะ มันกลับไม่มี มันมีแต่เป็นห่วงโลกห่วงสงสารห่วงพระห่วงเณรห่วงผู้ปฏิบัติใกล้ชิดติดพันกับตัวของเราเองอยู่นี่ มันไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรทำยังไง ผมอยู่กับหัวใจของ โลกเท่านั้นนะเวลานี้ผมอยู่ หัวใจของหมู่ของเพื่อนเท่านั้นถ้าธรรมดาแล้ว มันก็ควรจะไปนานแล้วเพราะมันจะไปอยู่หลายครั้งแล้วรั้งเอาไว้รั้งเอาไว้พอรั้งได้รั้งเอาไว้ เพราะมันไม่มีอะไรจะห่วงจะห่วงแล้วในสามแดนโลกธาตุนี่มันไม่มี ว่ากันเฉยๆนี่สามแดนโลกธาตุมีเป็นอยู่ตามสภาพของเขาดินฟ้าอากาศ ดินน้ำลมไฟเขาก็มีแต่เขาไม่รู้ว่าเขาว่ามีสิเขาไม่รู้ความหมายของเขาก็เท่ากับเขาไม่มี เมื่อจิตของเราไม่ไป สัมผัสเขาสักอย่างเดียวไม่ไปยุ่งไม่ไปเป็นบ้า คึกคะนองคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาสักอย่างเดียว จิตเป็นจิตสักอย่างเดียวเท่านั้น เรื่องเหล่านั้นมันจะมีอะไรไม่มีนี่ นั่นแหละสุญญโตโลกังอเวกขัสสุโมคครายะสัสดาสโตสโต นี่พระพุทธเจ้าท่านแสดงแก่พระโมคคราช ท่านจงดูมีจงท่านจงเป็นผู้มีสติดูโลกให้เป็นของว่างเปล่า ท่านถอนอัตตาให้ติเสียตอนปลายผมจำไม่ได้บาลี ดูโลกนี้เป็นของว่างเปล่าคือมันว่างอยู่ในหัวใจนั่นเมื่อใจมันปล่อยมันวางหมดแล้วมันว่างจริงๆใจไม่ปล่อยนั่นสิมันไม่ว่างมันหนักมันหน่วงมันถ่วงหัวใจ เมื่อใจปล่อยสักอย่างเดียวเท่านั้นสิ่งเหล่านั้นเขาไม่ได้เห็นมีหนักหน่วงกับเขาอะไรเขาไม่รู้ความหมายมีแต่ใจดวงเดียวตัวมันคือตัวขนอง ดีดไปดิ้นเป็นบ้าอยู่คนเดียว ตื่นแดดตื่นลมเจ้าของตื่นสังขารเจ้าของอะไรมันคิดเรื่องนั้นมันปรุงเรื่องนี้มันสำคัญมั่นหมายเรื่องนั้นเรื่องนี้แม้แต่ ใจดวงเดียวนี้ออกเป็นดิ้นไปดีดเป็นบ้าตื่นลมตื่นแรงตื่นเงาเจ้าของอยู่เนี่ย มันตื่นเงาเจ้าของนะอย่างนี้นะ ต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศเขาไม่มีอะไรนี่นะมันเป็นบ้าเฉพาะจิตของเราเนี่ย มันตื่นลมตื่นแรงตื่นดินฟ้าอากาศ มันคิดมันปรุงเอาแต่เรื่องเหล่านี้แหละมาคิดทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอน เรียกว่าเล่นตุ๊กตาของเจ้าของอะไรเหมือนเด็กเล่นตุ๊กตาเลยเราเล่นกับสังขารตื่นสังขาร ตื่นไม่จืดไม่จาง ตื่นอยู่อย่างนั้นมันปรุงเรื่องอะไรขึ้นมาเป็นสดๆร้อนๆทันทีเชื่อทันทีนะถ้าลงสังขารได้ปรุงขึ้นแล้วไม่ว่าเรื่องอะไรจะต้องเชื่อทันทีทันทีเลย เห็นไหมมันบังคับพร้อมเลย สังขารสมุทัยเป็นอย่างนั้น มันปรุงเรื่องอะไรขึ้นมาเรื่องไหนนะเรื่องเราจะไม่เชื่อนะมันเชื่อทันทีทันทีแล้วก็หลงตามทันทีด้วย พอเชื่อแล้วก็หลงตามหลงตาม จิตของพระอรหันต์ท่านไม่ได้หลงนี่ท่านไม่ เพราะฉะนั้นท่านถึงจับตัวมันได้หรอสิ มันตัวหลอกตัวหลอน จิตท่านผู้สิ้น กิเลสแล้วมันไม่มีอะไรมาหลอกมาหลอนสังขารมันปรุงยิบยับยิบยับปรุงขึ้นไปปรุงเท่าไหร่มันก็ดับของมันเท่านั้นเพราะมันไม่มีเจ้าของยึดนี่ มันไม่จะมีความหมายอะไรมันก็ยิ่งสนุกดูเลยสิ เมื่อมันไม่มีอะไรเกี่ยวพันกับตัวเองไม่มีได้มีเสียเกี่ยวพันกันแล้ว มันก็จะไปหลงกันอะไร มันก็สนุกดูสิ ความคิดความปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้ อยู่ยุ่งอยู่นี่แต่ยุ่งกับเรื่องสังขารเจ้าของนะฟังให้ดีนะ พวกบ้าสังขารบ้าหลงสังขาร ก็คือพวกเราเนี่ย มันปรุงขึ้นเรื่องกี่กับกี่กันมาแล้วก็ตามวาดภาพขึ้นมาเฉยลมๆแรงๆมันก็เชื่อลมๆแรงๆนั่นแหละวาดแบบไหนมันก็เชื่อแบบนั้นเรื่องไม่เชื่อไม่มี จิตของคนมีกิเลสเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงได้แก้ยากสิ พอปั๊บเข้าไปมันติดแล้วเนี่ยมันเชื่อแล้วติดแล้วนั่น เรื่องปรุงออกมาหลอกเจ้าของมันเร็วแต่เรื่องสนใจจะแก้มันหรือว่าจะเห็นโทษของมันไม่เห็นนั่นสิ อันนี้ที่มันนี่มันไม่ทันกันอย่างนี้แหละระหว่างกิเลสกับธรรม พิจารณาสิ จิตทั้งท่านผู้บริสุทธิ์แล้วท่านทันหมด มันปรุงขึ้นมายังไงท่านก็ทันหมดไม่ตั้งใจจะให้ทันก็รู้ว่ามันดีดมันดิ้นยังไงยังไงอยู่ตลอดเวลา ท่านไม่หลงมัน ต้องว่าอัศจรรย์ท่านล่ะสิ พวกเราพวกหลงพวกบ้าพวกตื่นลมตื่นแรงเจ้าของตื่นวาดภาพ ลมๆแรงๆปรุงเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ เชื่ออยู่ทั้งวันเอาอารมณ์นั้นมา เป็นเครื่องเล่นอยู่นั่นแหละเล่นแล้วเล่นติดด้วยนี่นะไม่ใช่เล่นธรรมดานี่มันติดด้วยนี่ นี่เราก็เรียกสังขารขันธ์ เป็นขันธ์ล้วนๆถ้าเป็นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์แล้วสังขารขันธ์นี่ก็เป็นขันธ์ล้วนๆขันธ์ไม่มีเจ้าของ ถ้ามีสมุทัยคือมีกิเลสอยู่นั่นแล้ว นี่แหละเครื่องมือสำคัญของ กิเลส พวกสังขารพวกสัญญานี่แหละตัวนี้ตัวสำคัญตัวสังขารปรุงอยู่ตลอดเวลา ตัวนี้ควรมากที่สุดในบรรดาขันธ์ทั้งหลายนะ ตัวนี้ควรมากที่สุด หลอกมากที่สุด ต้มตุ๋นตลอดเวลา ไม่มีเวลาอยู่เป็นปกติมีแต่เวลาต้มตุ๋นเจ้าของหลอกลวงเจ้าของอยู่ตลอดจำให้ดี ฟังให้ถึงใจนะ ตัวนี้เอง กวนอยู่เฉยๆคนเดียวนี่มันก็กวนของมันอยู่ในนั้นนะ ถ้าเรามีสมุทัยอยู่ในนั้นแล้วมันกวนเอาจริงเอาจังด้วยนะให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะมันจริงๆนะ นอกจากมันหมดเชื้อของมันจะไม่มีอะไรมันก็ปรุงของมันปรุงเท่าไหร่จะให้มันตั้งอยู่มันก็ไม่อยู่ปรุงภาพมันก็ดับไปพร้อมไปพร้อมเมื่อรู้แล้วมันก็เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรจึงเทียบเหมือนกับหางจิ้งเหลนขาดตัวมันวิ่งเข้าไปป่าในป่าแล้วหางมันยังดุดิกดุดิก หางขาด หางมันยังกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกไม่มีความหมายนะหางจิ้งเหลนนะ อันนี้ขันไม่มีความหมายอย่างเดียวกันนะมันกระดุกกระดิกของมันอยู่อย่างนั้น นี่มัน ยังเป็นห่วงใยหมู่เพื่อนมากเรา ไม่ทราบจะห่วงทางไหนต่อทางไหนโอ้โลกนี้มันมืดจริงๆนะ แม่ ได้มาเห็นโทษของมัน อ๋อมืดจริงๆมืดทั้งจิตตาใสแจ๋วอยู่เหมือนตาแมวเลยนะ แต่มันก็มืดจริงๆสิ่งที่มืดมันปิดอยู่ในหัวใจน่ะ มันไม่ให้มองเห็นอะไรเลยเห็นภาพติดปุ๊บ นั่น สัมผัสสัมพันธ์กับเรื่องอะไรมีแต่เรื่องติดมีแต่เรื่องของกิเลสทั้งนั้นมันไม่ใช่เรื่องของธรรมพอจะรู้เนื้อรู้ตัวเลย เป็นอย่างนั้น จึงได้ดูโลกชัดนะที่นี่ครับ ดูใช่พอเมื่อมีขันอยู่อย่างนี้เครื่องมือดูโลก มันไม่มีความหมายอะไรดูแล้ว เอาขันนี่แหละซึ่งเป็นสมมุติเหมือนกันกับโลกทั่วๆไปแหละดูสิ่งทั้งหลาย ไม่มีอะไรตัวขันเองที่มันดูมันก็ไม่เห็นมีความหมายอะไรของมัน มีแต่ใจเท่านั้นที่นี่ใจก็ไม่หลงตัวเองเสียแล้วนั่นที่มันสนุกดูถ้าว่าสนุก ใจไม่หลงตัวเองแค่อย่างเดียวเท่านั้น ใจ เป็นตัวของตัว 100% แล้วมันเป็นอย่างนั้น มันสนุกดู เห็นด้วยตัวโลกัง โลกว่างว่างโลกเป็นของ ว่างเปล่า มันว่างอยู่ในหัวใจ คือโลกเขาว่างของเขาอยู่แล้วเราไปหมายต่างหากไปคิดนั่นคิดนี่พอตัวนี้ไม่คิดไม่ยุ่งนะมันก็ว่างหมดเลย ว่างหมดแล้วด้วย เมื่อว่างหมดแล้วมันก็ว่างไม่มีอะไรมาเป็นอารมณ์ ผม เทศหมดไส้หมดพุงนะเทศให้ เฉพาะอย่างยิ่งพระเราฟัง เทศกันไหนเจ้าของไปเปิดดูนี่แหม เลยเลือกไม่ได้ จับกันไหนก็วางไม่ลงจับกันไหนวางไม่ลงมันทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้ธาตุขันธ์มันไม่อำนวยมันเป็นไปไม่ได้แล้วอย่างนั้นเทศที่หมุนติ้วติ้วอย่างนั้น แต่ก่อนมันเก่งหมุนติ้วติ้วมันก็อัศจรรย์เรื่อง อำนาจของธรรมอำนาจของจิตที่ออก ทำงานเต็มที่ที่มี ธาตุมีขันธ์เป็นเครื่อง สนับสนุนได้อย่างเต็ม พอตัวหรืออย่างเต็มที่ นี้แสดงมันก็ออกได้อย่างเต็มที่แล้วเวลาฟังมันเพลินนะ ผมฟังของผมทุกคืนนั่นน่ะ นอกจากในระยะนั้นมีงานอะไรจำเป็นจริงๆผมถึง งั้นผมฟังทุกคืนฟังกันไหนก็วางไม่ลงวางไม่ลงจะเลือกว่ากันไหนดีกันไหนดีมันเลือกไม่ได้ ไม่ได้ยกยอเจ้าของนะเจ้าของฟังธรรมเจ้าของแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าธรรมนี่เป็นของ เราเป็นผู้แสดงนะมันอยู่กับธรรมพระพุทธเจ้าหมดเพราะฉะนั้นเราถึงได้ฟังอย่างถึงใจเลยสิ ธรรมมันอยู่กับพระพุทธเจ้าทั้งนั้นไม่ได้อยู่กับเรา ไม่ได้ว่าเราเป็นคนเทศเราเป็นเจ้าของของธรรมอะไรความเป็นใหญ่อยู่กับธรรมทั้งหมดอยู่กับพระพุทธเจ้าทั้งหมดเราก็สนุกฟังมาสิ แหมฟังกันไหน หมุนติ้วติ้วมันน่าถึงใจอันหมู่เพื่อนนั่นนะความหมายความว่าอย่างนั้นนะ เราเองแท้ๆฟังอย่างนี้ยังเพลินนะทุกวันนี้เพลินคล้อยตาม มันเป็นเครื่องประสานกันระหว่างขันธ์กับจิตที่ยังมีชีวิตอยู่นี้เป็นเครื่องรื่นเริง พูดไม่ถูกนะว่ารื่นเริงก็ดี มันเป็นเครื่องประสานกันให้ซึ้งซึ้ง อย่างอื่นมันเข้ามามันยุ่งไม่ได้ หาพูดให้มันเต็มยศนี่ เรื่องอารมณ์ของโลกแต่ก่อนมันเป็นบ้า จำหางดึงไว้ขี้นะขี้นะมันยังดิ้น บืนไปจนหางขาด เหมือนหมา ที่นี่ตีให้มันไปมันก็ไม่ไป ถ้าเรื่องของโลกมันปัดปั๊บเลยทันทีไม่เอาเลยนะ มันจะว่ามันเบื่อก็ว่าได้จะว่าอะไรก็ว่าได้แล้วมันพอของมันถ้าพูดง่ายๆมันพอ ไม่เอาไหนแล้วมันพอของมัน เรื่องของธรรมนี่ มันซึ้งนะ นั่นแหละท่านว่าเป็น อะไรธรรมโอสถ ในทิฏฐธรรมท่านว่า เวลา ยัง ขันกับจิตยังคลองกันอยู่อาศัยอันนี้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เป็นเครื่องชโลมเป็นเครื่องประสานกัน ที่ฟังเพลินฟังกันไหนก็พอๆกัน มันน่าจะถึงใจหมู่เพื่อนนะ นั่นน่ะเทศมันออกมาจากหัวใจจริงๆพุ่งพุ่งพุ่ง ออกมาจากความรู้ความเห็นความเป็นจริงๆไม่ได้ไปค้นไป คว้าไปลูบไปคลำที่ไหนมาเทศนี่ออกจากนั่นสดๆร้อนๆเหมือนน้ำพุ พุ่งพุ่งพุ่งออกมาใจเป็นธรรมทั้งดวงแล้วมันก็ออกตั้งแต่ธรรมล้วนๆเลยที่ออกมา มีเท่านั้นละเอาละนะพอละ มีเท่านั้น เทศไปว่าเขาเหนื่อยไปเรื่อยๆมันไม่ถอยความเหนื่อยนะ เทศแทนที่จะเพลินไป เหมือนแต่ก่อนมันไม่เพลินไปนะ ความเหนื่อยมีกำลังมากกว่ามันกระโกดของมันไว้ซะเรื่องขัน อ้าวกราบละ